ยายนิ่มเริ่มล้มป่วยด้วยอาการเจ็บปวดทรมานจากข้างใน ลูกสาวบุญธรรมก็พาไปหาหมอ ซึ่งบางครั้งก็ได้นอนโรงพยาบาล บางครั้งก็ได้กลับมารักษาตัวที่บ้าน อาการก็เป็นแบบนี้อยู่หลายเดือน บางทีแกทรมานจนนอนไม่ได้ เอาแต่ร้องโอดครวญบอกว่าปวดแสบปวดร้อนในช่องท้อง จนบางทีหมอถึงกับต้องให้แยกแกไปนอนในห้องพิเศษคนเดียวเลยล่ะ เพราะเสียงของแกนั้นจะไปรบกวนคนอื่นเขา ช่วงนั้นคุณยายของเราท่านก็เข้าโรงพยาบาลเพราะเป็นโรคไต เราเลยได้มีโอกาสไปเยี่ยมยายนิ่มด้วย ซึ่งพอแกได้เห็นครอบครัวเราไปเยี่ยม แววตาของแกนั้นก็แสดงออกว่าดีใจมาก และคำแรกที่แกพูดออกมาก็คือว่า
ไม่ต้องห่วงผีที่ข้าเลี้ยงไว้หรอก ข้าไม่ยอมให้มันออกไปเพ่นพ่านกินใครแน่นอน ไม่ต้องกลัว ข้าไม่อยากมีเวรกรรม ไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมกับใครอีก